สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน สวัสดีเอฟซีทุกคนเด้อจ้ะ มื้อนี้น้องมดสิพามาเบิ่ง หลังจากที่เพิ่นตัดอ้อยบริเวณนี้เสร็จแล้ว เฮาสิมาเฮ็ดหยังต่อ เฮาก็จะมาเก็บลำอ้อยที่มันตก ที่มันบ่ได้อยู่ในรถเนาะ มันโลนแหม เขาเอิ้น มันโลนหลายอยู่ ลากถุงปุ๋ยไป นี่มันก็สิประมาณนี้ล่ะ หนึ่ง เฮาเอาไปเฮ็ดหยังได้ นี่ ที่มันหลุดจากรถตัดเนาะ เฮาก็สิเก็บไปเฮ็ดพันธุ์ได้อีก เก็บไปเฮ็ดพันธุ์ ถ้ามันหลายเฮาก็ไปขาย พู้นจากนี่ไปจนฮอดสุดพู้น อันนี้คือยังตัดบ่ทันได้แล้ว เฮาก็มาเก็บไปก่อน นี่ หรือว่าสิไปปลูกก็ได้นี่ เอาไปปลูก เก็บไปปลูก ช่วงนี้เขาเจ้ายังบ่ตัด เขาเจ้าก็พักผ่อนก่อน มันเหลืออยู่ฝั่งทางนี้ยังบ่ทันได้ตัดแล้ว สิพาย่างเก็บนี่ล่ะ ปีนี้เขาเจ้าเฮ็ดบ่ค่อยโลนหลายปานใดเด้ปีนี้ ให้ทุกคนย่างไปเบิ่งเนาะ ไปหาเบิ่ง ความหวานก็ 13 14 บิตได้อยู่ดอก ย่างเบิ่งไปจั่งซี้ล่ะ ปีนี้ดีแน่ บ่ทันได้เห็นหลุดอยู่ อาจจะหลุดจากรถกะปริมาณบ่หลายดอกจ้ะ นี่ สิเอาเก็บไปสาม นี่ มันก็สิหลุดมาประมาณนี้ล่ะ ห่างๆ หม่องน้อยหม่องหลาย ค่อยย่างแล้วก็เก็บไป บางเจ้านี่ บางปีเนาะ โลนเต็มอยู่ ได้ขายพร้อมพู้นแหล้ว บ่ค่อยเห็นปานใดเด้ ปีนี้ น่าจะโลนช่วงไอ้ที่มันอันหล่นไหม ประมาณนั้นล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดดีอยู่ นี่ บ่เห็นเขาเจ้าก็เหยียบไปหน่อยนึง ไม่เป็นไร ย่างเก็บไป ย่างเบิ่งพู้นนี่ พ่อเราอยู่ทางพู้น ย่างเก็บกับพ่อสองคน ระหว่างรอรถตัดให้มันแล้วเนาะ ย่างไป ย่างลัดไป ฮ้อนเด้ แดดฮ้อนเด้มื้อนี้ ถ้าบ่มีก็ถือว่าดีไปเด้อจ้ะ ถ้าจะมีน้อยติดน้อย นี่ ประมาณนี้ล่ะนี่ ก็มันเป็นปุ๋ยซะนี่ เก็บท่อนยาวๆ ไปบ่มให้มันเป็นหน่อ ย่างอ้อมย่างวนอยู่นี่ เบิ่งนี่ นี่ก็เก็บโลดเนาะ นี่เป็นลำเลยนี่ ได้บ่ นี่ เป็นลำก็มีเด้ นี่ ไปโลด นี่ บางหม่องก็เห็น บางหม่องก็บ่เห็น ตาบ่ดี มันแดด เบิดไปว่ะ ไปใส่รถไว้ก่อน นี่ลำนี่ เป็นลำเลย หลายตาอยู่ แต่มันมาแตก นี่ ประมาณนี้แหละนี่ ประมาณนี้แหละ เก็บเอาก็ได้ ตากทำปุ๋ย โอ้ย ส่ำนี้ล่ะจ้า